สวัสดีค่ะจี๊ด เอ ที เอ็ม Good Car นะคะ ช่วงรู้รอบรถวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องมีเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ถึงจะกู้ซื้อรถได้นะคะ หลายคนนะอาจจะมีความคิดว่าอยากจะได้รถยนต์สักคันหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะต้องมีเงินเดือนหรือว่ารายได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ถึงจะสามารถกู้ซื้อรถได้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะจี๊ดฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ หลักเกณฑ์ในการพิจารณารายได้ อันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์ทั่วๆไปของไฟแนนซ์เลยนะคะ ก็คือรายได้นะคะจะต้องเป็น สอง เท่าของค่างวดค่ะ สมมุตินะคะ ถ้าเรามีเงินเดือนนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ค่างวดตัวรถที่เราจะซื้อหรือเราจะผ่อนนะคะ มันจะต้องไม่เกินเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีภาระหนี้อยู่ก่อนแล้วก่อนที่จะมากู้ซื้อรถนะคะ ทางไฟแนนซ์ค่ะ เขาก็จะเอาตัวภาระหนี้ตัวนั้นเนี่ยหักออกจากรายได้ของเราก่อนค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เอ่อ เงินเดือน ห้าหมื่น ถูกไหมคะ บังเอิญว่ามีผ่อนบ้านอยู่แล้วนะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ แล้วก็เอ่อเป็นผ่อนมอเตอร์ไซค์อีก ห้าพัน แล้วก็ใช้บัตรเครดิตอีก สามพัน นะคะ เท่ากับว่าภาระหนี้ที่จะโดนหักออกจากรายได้ของเราเนี่ยตอนนี้เท่ากับ สองหมื่น บาทแล้ว ก็จะกลายเป็นว่ารายได้ที่ไฟแนนซ์เขาคิดให้เราจริงๆเนี่ยก็คือจะเหลือ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่เราจะกู้นะคะ ก็จะต้องผ่อนอยู่ไม่เกินเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ว่าบางไฟแนนซ์เขาก็มีเงื่อนไขพิเศษนะคะ อย่างเช่นถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตบูโรนะคะ มีประวัติดีนะ ผ่อนไม่เคยช้าเลยนะคะตัวรายได้บางที่เนี่ยอาจจะเป็นแค่ หนึ่งจุดห้า เท่าก็สามารถกู้ผ่านได้แล้วนะคะ หรือบางที่เนี่ยถ้ามี ประวัติการผ่อนชำระงวดบ้านนะคะ ตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะ กู้ซื้อรถได้โดยที่ไม่ดูภาระหนี้เลยนะคะ อย่างเช่นภาระหนี้ที่กล่าวมาตอนแรกเนี่ยที่มีบ้านมีมอเตอร์ไซค์มีบัตรเครดิตนะคะ บางที่คือตัดภาระหนี้ออกไปเลยนะคะ ก็ไม่หักภาระหนี้เลย ก็จะทำให้ผลอนุมัติเนี่ยมันอนุมัติง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็บางที่เนี่ยก็มีให้เป็นแบบ ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ คือแต่ละไฟแนนซ์เขาก็พยายามแบบ แข่งขันในเงื่อนไขที่จะให้กับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ เพราะว่าเขาเองเขาก็อยากได้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี เพื่อที่จะไปขอกู้สินเชื่อกับเขาอะค่ะ ถ้าใครนะคะที่เคยทัก ไลน์ แอดมาหาจี๊ดอะจะรู้นะคะว่าจี๊ดอะจะค่อนข้างถามละเอียดเลยนะคะ อาชีพรายได้นะคะ แล้วก็ประวัติเครดิตนะคะ เพื่อที่จะแบบหาไฟแนนซ์ที่ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าเงื่อนไขของแต่ละไฟแนนซ์น่ะของแต่ละกลุ่มอาชีพอะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็คืออยากให้ลูกค้าได้แบบยอดกู้สูงที่สุด อยากให้ได้อัตราดอกเบี้ยต่ำสุดนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นผลประโยชน์ของลูกค้าเองเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาแบบถามรายละเอียดเนี้ยบอกได้เลยนะคะ บอกได้เลยเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยข้อมูลจะรั่วไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนอะเคยว่าด้วยนะว่าแบบเอ้ยทำไมถึงถามเยอะขนาดนี้แค่สนใจรถเองแบบถามเยอะมากเลยอะไรเงี้ย ก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจนะคะว่าอ่ะเราจะได้แบบ จัดทีเดียวปั้งเดียวผ่านเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบ กู้หลายๆรอบแล้วก็ทำให้เสียแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเสียประวัติเนาะแล้วก็จะขึ้นแท็กซิ่งด้วยก็จะได้หาไฟแนนซ์ที่แบบว่าเอ่อตรงกับเขาเรียกว่าอะไรอะกลุ่มอาชีพของลูกค้าเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า เงื่อนไขของแต่ละไฟแนนซ์นะไม่เหมือนกันบางที่อาจจะชอบข้าราชการบางที่ชอบแบบเอ่อค้าขายบางที่ชอบแบบพนักงานประจำอะไรเงี้ยคือแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยเนาะก็อยากฝากไว้นะคะ ถ้าใครนะคะสนใจรถมือสองคุณภาพดีนะคะก็ติดต่อจี๊ดนะคะ ATM Good Car ได้ที่เบอร์โทรหรือว่า Line แอดข้างล่างได้เลยนะคะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าซื้อรถกับ ATM Good Car เนี่ยเอ่อได้อะไรบ้างนะคะก็คือรถของเราทุกคันนะคะที่ขายเนี่ยรถมันจะผ่านการตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบเบรกแล้วทุกคันนะคะซึ่งรถทุกคันที่จอดอยู่เนี่ยมันจะมีใบ cer แบบเนี้ยอยู่ติดรถทุกคันเลยนะคะใบ cer ตัวนี้คืออะไรก็คือเป็นใบที่ออกให้เพื่อยืนยันว่ารถทุกคันนะคะได้การได้ผ่านการตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์เกียร์เบรกแล้วนะคะอ่ะอันนี้จะให้ดู ชัดๆแบบนี้เนาะก็จะมีเห็นไหมคะระบุรุ่น เอ่อทะเบียนเลขเครื่องนะคะเลขตัวถังอะไรประมาณนี้ก็คืออันเนี้ย มันได้ผ่านการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถที่จอดขายอยู่ทุกคันเนี่ยคือเครื่องยนต์เกียร์เบรกไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะเพราะว่าถ้า เครื่องยนต์เกียร์เบรกมีปัญหาเนี่ยก็คือทางบริษัท warranty นะคะหรือว่าบริษัทที่เขาออกใบ cer เนี่ยเขาจะไม่ออกใบนี้ให้เราแน่นอนค่ะแล้วก็ซื้อรถที่ ATM Good Car นะคะเอ่อแถม warranty ศูนย์ให้นะคะสองปีทุกคันเลยนะคะแถม warranty ให้สูงสุดสองปีหรือว่า สองหมื่น โลทุกคันเลยนะคะก็คือเอ่อตัวใบ cer ตัวนี้ค่ะเป็นใบ cer ที่บริษัท warranty อะค่ะเขามาเป็นคนมาตรวจเช็คสภาพรถนะคะเพื่อที่ จะดูว่ารถเนี่ยเครื่องยนต์เกียร์เบรกมันอยู่ในสภาพดีหรือเปล่านะคะเขาถึงจะออกใบตัวนี้มาให้แล้วรถที่ผ่านการตรวจแล้วเนี่ยถึงจะทำ warranty ได้นะคะก็ warranty ที่ ที่จิตให้กับลูกค้านะคะก็คือเป็น warranty ที่เราซื้อแพ็กเกจให้ลูกค้านะคะซื้อจากบริษัท warranty เลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะต้องมาทำการตรวจสภาพรถก่อนว่าคือรถมันไม่ได้จะเกียร์พังหรือว่าเครื่องยนต์มีปัญหาระบบเบรกมีปัญหาแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยเนาะแล้วก็เอ่อ warranty ศูนย์ที่เราแถมให้เนี่ยก็คือลูกค้าสามารถนำรถเข้าศูนย์บริการได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะอย่างถ้าลูกค้าซื้อ Honda ไปก็เอารถเข้าศูนย์ Honda ถ้าซื้อ TOYOTA ก็เอาเข้าศูนย์ TOYOTA ได้เลยค่ะทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็รถของเราทุกคันนะคะลูกค้า บางท่านอาจจะกลัวเนาะว่าเฮ้ยรถชนมาหรือเปล่ารถน้ำท่วมไหมอันนี้จิ๊ดบอกเลยนะคะว่ารถที่ เอ ที เอ็ม Good Car ทุกคันเนี่ยเอ่อเรามีรับประกันซื้อคืน สอง เท่าหรือว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะคะ ตามราคาที่ขายไปนะ ถ้ารับรถไปภายใน เจ็ด วันนะคะ ตรวจพบว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าตัดต่อนะคะ อันนี้คือลูกค้าเอารถมาคืนแล้วก็เราคืนเงินให้เลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าดูรถไม่เป็นก็มั่นใจได้ค่ะว่าได้รถดีแน่นอนนะคะ แล้วก็รถของเราเนี่ยเป็นรถไมล์แท้ทุกคันนะคะ ไม่ต้องกลัวรถกอไมล์เนาะไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยซื้อรถแบบ สามสี่หมื่นโลไปแล้วแบบไปตรวจเจอทีหลังว่าอ่าไมล์แสนกว่าอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ เพราะว่าที่เต็นท์ เอ ที เอ็ม Good Car เนี่ยเราขายรถไมล์แท้ทุกคันนะคะ รถส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะไมล์มากหรือไมล์น้อยนะคะ ก็คือจะส่วนใหญ่จะมีเป็นประวัติศูนย์หมดเลยนะคะ เพราะว่าคือ เราพยายามจะจะซื้อรถที่แบบสามารถตรวจตรวจเช็คได้ค่ะ เกี่ยวกับเลขไมล์เนาะเพื่อความสบายใจของลูกค้า ลูกค้าบางคนมาแบบไม่แน่ใจนะจิ๊ดพาขับเข้าไปเช็คที่ศูนย์ด้วยกันเลยนะคะ อันนี้คือลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้รถเป็นรถไมล์แท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะได้ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินไปด้วยนะคะ ในแพ็กเกจของ warranty ที่ที่เราแถมให้นะคะอ่านเนี่ยตัวตัว warranty จะมี สอง บริษัทเนาะบริษัทฟิกแมนกับเอ่อไมคาเซอร์วิสพัทนะคะ จะมี สอง บริษัทที่ที่ที่เราจะแถม warranty ให้นะคะ ก็เขาในแพ็กเกจเขาจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ทุกกรณีเลยถ้าเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถนะคะยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดนะคะรถไม่สามารถขับได้เนี่ยเรียกใช้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินได้เลยแบตหมดนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาจัมแบตให้นะคะน้ำมันหมดนะเจ้าหน้าที่ขับรถเอาน้ำมันมาเติมให้นะคะไม่มีค่าบริการแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าถ้ากรณีที่เอาน้ำมันมาเติมให้คือลูกค้าจ่ายแต่ค่าน้ำมันอย่างเดียวค่ะแต่ว่าค่า service ของพนักงานที่มาดูแลเนี่ยก็คือไม่เสียนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้ารถ มันไม่สามารถขับต่อไปได้ไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้เนี่ยมีบริการรถสไลด์ค่ะสไลด์รถไปไว้ให้ที่ศูนย์เลยค่ะอันนี้คือ แบบเป็นบริการที่ที่แบบ วี ไอ พี มากๆเลยนะคะสำหรับรถมือสองนะคะอ่ะแล้วก็ถ้าใครนะคะที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าบริเวณใกล้ๆนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเต็นท์ เอ ที เอ็ม Good Car ของเราอ่ะตั้งอยู่ที่ตลิ่งชันนะคะถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพเนาะแต่ถ้าใครที่ดูอยู่แล้วอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถที่จะซื้อรถออนไลน์กับ เอ ที เอ็ม Good Car ได้นะคะเพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถให้ถึงที่ทั่วไทยเลยค่ะส่งรถฟรีด้วยนะคะก็ไปส่งกันตลอดเลยนะคะไปแบบเรียกได้ว่าไปมาเกือบทุกจังหวัดแล้วนะคะแบบ ทางแถบชายแดนนะแม่สอดตากก็ไปมาแล้วนะคะเหนืออีสานใต้คือไปส่งมาหมดแล้วเนาะลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาให้เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะเมื่อก่อนเนี้ยออกรถสมมติอยู่ใต้อยู่เชียงใหม่เงี้ยนั่งเครื่องมามีค่าใช้จ่ายเนาะนั่งรถมาบางทีแบบรอผลอนุมัติก็ต้องไป เช่าโรงแรมอยู่อะไรเงี้ยคือค่าใช้จ่ายเยอะไปหมดนะแต่ว่าตอนนี้คือ ไม่ต้องเดินทางมาเลยนะคะ ดูรถถูกใจเนี่ยลูกค้าโอนเงินจองเข้ามา ทางเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็เรื่องอนุมัติปุ๊บลูกค้ารอรับรถอยู่ที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอารถไปส่งให้ถึงที่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบริการแบบ ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ราคารถเท่าไหร่ก็คือราคานั้นเลยนะ ส่งรถให้ฟรีไปจัดไฟแนนซ์ให้นะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เป็นลูกค้าซื้อรถกับ ATM Good Car ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจี๊ดย้ำช่องทางการติดต่ออีกทีนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจรถมือสองคุณภาพดีฟรีดาวน์ไมล์แท้แถม warranty ศูนย์ สองปีทุกคันนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ Line แอดด้านล่างนะคะ หรือว่าใครรีบก็โทรได้นะคะ ไม่สะดวกพิมพ์ก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง สี่ สาม สอง สอง นะคะ อีกเบอร์หนึ่งเบอร์สำรองนะคะ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า เก้า สอง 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 สาม ค่ะ ยังไงวันนี้จิ๊ดลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ